วันนี้นะครับเราจะไปดู trailer ตัวละครอัปเดตล่าสุดนะครับที่จะเข้ามาในเซเว่นไนท์ภาค 2 ครับมีกระซิบมาด้วยนะครับว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนเนี่ยจะต้องรอคอยกันอย่างแน่นอนครับผมเองเนี่ยอยากรู้แล้วครับว่าจะเป็นตัวอะไรถ้าอย่างนั้นเราก็ไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับโอ้โห เปิดตัวอย่างเท่ man ว้าว ว้าว ไม่คือจะบอกว่าตอนที่บอกว่าเป็นตัวละครที่ทุกคนจะต้องรอคอยเนี่ยคิดออก 2-3 ตัว แต่ไม่คิดว่าจะเป็นตัวนี้โหมาเร็วมากคือเรียกได้ว่าลัดคิวมาเลยนะครับฮันแน่อยากรู้แล้วใช่ไหมครับว่า trailer ที่ผมเพิ่งดูจบไปเนี่ยเป็นตัวละครอะไร บอกใบ้ให้หน่อยกันแล้วกันนะครับว่ามีรอยบากที่หน้าครับ มีอีกาและที่สำคัญ โคตรจะเท่เลยครับผม มาหาคำตอบไปพร้อมๆกันนะครับที่ Official Live Stream ใน Facebook Fanpage ของ Seven Knights 2 ในวันที่ 10 สิงหาคมเวลา 1 ทุ่มตรง แอบกระซิบนะครับว่าของรางวัลเนี่ยมีแจกเยอะมากๆครับ ห้ามพลาดเลยทีเดียว แล้วมาเจอกันครับ
Seven Knights 2. Download now.